แยงเข้าไป เห็นไหมคะ ถ้าเราแยงถูก มันจะลึกมาก แล้วก็หมุนไม้ค่ะ 5 วินาทีกับ nasopharyngeal swab สองอันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ nasal swab หมายถึงบริเวณโพรงจมูกด้านหน้าค่ะ แค่ตรงนี้นะคะ แต่ nasopharyngeal swab คือตำแหน่งนี้ค่ะ โดยความหมายคือ naso ก็คือส่วนที่เป็นส่วนของจมูกต่อกับ pharynx ก็คือส่วนที่เป็นของคอนะคะ ดังนั้นให้ ทุกคนจับที่ติ่งหูตัวเองค่ะ ตรงนี้คือ nasopharyngeal swab ตำแหน่งที่เชื้ออยู่เยอะมากที่สุดนะคะ ดังนั้นอันนี้คือปลายทางใช่ไหมคะ ตัวไม้ swab ต้องสอดลึกเข้ามาถึงบริเวณนี้อันนี้หนึ่งเรารู้แล้วว่าเราต้องเก็บตรงไหน 2 เส้นทางที่ไม้ swab จะเดินทางเข้าไปถึงตรงนั้นได้คือตรงไหนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดนะคะว่าไม้ swab ต้องสอดไปทาง ด้านของบริเวณสันจมูกนะคะ ซึ่งผิดนะคะ จริงๆแล้วถามว่ามันมีรูไว้เข้าไหมตอบคือมีค่ะ ถ้าโพรงจมูกของมนุษย์นะคะ จะมีอยู่หลายโพรงนะคะ โพรงที่1คือโพรงที่ผิดนะคะ ก็คือโพรงนี้ค่ะ ตัวไม้จะแหย่เข้าไปได้ แต่ถึงแค่นี้ก็คือจะได้ลูกตาออกมานะคะ ตรงนี้นะคะจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายที่สุด เพราะ มีเนื้อเยื่อที่เป็นเส้นเลือดฝอยค่อนข้างเยอะนะคะนั้นใครเก็บออกมาแล้วมีเลือดปนอาจจะเกิดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ ทางที่2ค่ะ อันนี้คือทางที่ถูกต้องแต่เจ็บนะคะ ก็คือทางนี้ค่ะ เข้าไปอย่างนี้ก็คือเวลาเราใส่ไม้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าคนที่ สอดเข้าไปอย่างนี้ ไม้จะขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถึงตรงนี้ ซึ่งถามว่าได้เชื้อไหมได้ แต่ว่าจะเจ็บมาก เพราะว่าทางที่2เนี่ย มันจะมีเนื้อเยื่ออยู่2ก้อนอยู่บริเวณด้านในนะคะ เราจะถูกเสียดสี อย่างนั้นคนที่ถูกเก็บจะรู้สึกแสบนะคะ ทางที่3 ทางที่ถูกต้องที่สุดค่ะ คือทางที่ขนานไปกับใบหน้ายาวไปถึงติ่งหูเลยนะคะ ทีนี้อันนี้แสดงว่าเราต้องการเก็บทางที่3 จะไปยังไงให้ได้ถึงตรงนั้นนะคะ ก็อุปกรณ์สำคัญค่ะ ไม้ nasopharyngeal swab อยู่ในรูปแบบของซองที่ sterile นะคะค่ะ nasopharyngeal swab ก้านจะมีลักษณะอ่อนนะคะ เพื่อที่จะโค้งงอไปกับโครงสร้างของจมูกของเรานะคะ ทีนี้วิธีการเก็บสิ่งสำคัญค่ะ มี3ยอต้องท่องไว้ค่ะ 1 แย่ ยก แยงนะคะ แย่ยกแยง แย่คืออะไร แย่คือแย่ไม้เนี่ยค่ะ เข้าไปในรูจมูกเพียงแค่ครึ่งหัวไม้ อันนี้คือ point นะคะ นี่ก็คือ keyword สำคัญ คือแย่เข้าไปแค่ครึ่งหัวไม้นะคะ แย่แล้วก็ยกนะคะ แล้วก็แยงเข้าไปอย่างไรนะคะ เริ่มให้คนไข้นะคะ หันด้านข้างนะคะ เราคนเก็บนะคะ ควรอยู่ทางด้านข้างของคนไข้ เพราะอะไรคะ ถ้าอยู่ทางด้านหน้าปัญหาคือเราจะเผชิญหน้าครับโดยตรงนะคะนั้นแนะนำให้เข้าทางด้านข้างคนไข้ จากนั้นนะคะให้คนไข้เงยหน้าขึ้นค่ะ 45 องศานะคะ มองขึ้นไปค่ะ แล้วให้คนไข้หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้ากั้นหายใจจากนั้นแหย่ยกแยงเอาแล้วนะคะ ค่ะใกล้ๆนะคะแหย่ค่ะแหย่เข้าไปแค่ครึ่งหัวไม้นะคะอย่างนี้นะค่ะจากนั้นยกไม้ขึ้นค่ะยกไปให้สูงให้สุดนะคะ สูงแค่ไหนก็คือเล็งแล้วว่าจะต้องไปถึงบริเวณติ่งหูค่ะแล้วก็แยงเข้าไป เห็นไหมคะถ้าเราแยงถูก มันจะลึกมากแล้วก็หมุนไม้ค่ะ5วินาที1 2 3 4 5เรียบร้อยค่ะ ถ้าเสร็จเนี่ย เขาเรียกว่า เราจะรู้สึกบ้างนะคะแต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดทรมานนะคะจะลดโอกาสในการเพนลงไปได้แล้วถ้าเก็บถูกเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณหัวไม้นะคะจะมีสิ่งส่งตรวจอาจจะมีสารคัดหลั่งนะคะเหนียวๆอยู่นั่นคือถือว่าถูกต้องค่ะโอเคค่ะถ้ามีคำถามยังไงนะคะ พิมพ์มาได้นะคะพิมพ์บอกแจ้งกับทาง ผู้แทนได้นะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ